I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. I see the world through eyes covered in ink and bleach. Cross out the ones who
สวัสดีครับพบกับผมนะครับกับช่องไอ้ป๋อนนะครับวันนี้ผมมา solo rank ในแรงคอน 66 ดาวนะครับวันนี้ผมจะมาเล่น Grakk ให้ดูนะครับดึง 100% เป็นยังไงไปดูกันเลย เอาละครับตอนนี้ก็มาพบกันในเกมแล้วนะครับ ตอนนี้ผมจะมาออกของล้างเป็น ของซับนะครับเพราะว่าทีมมันแบบ มีเอนโซไงเวลามันเกี่ยวเพื่อนเราเราจะได้ล้างให้เพื่อนเราได้ ฆ่าเพื่อนเราไม่ได้หรอกมันอยู่ในการคำนวณหมดแล้วตอนนี้ผมก็กำลังจะเดินไปดึง buff ฟ้ามันนะครับเพื่อเป็นการข่มขวัญเดี๋ยวยืนในป่าก่อน รอแป๊บ buff ฟ้าเกิดแล้ว ขอดึง buff ฟ้าหน่อยนี่แน่ โอ้โหดึงโดนเอนโซเฉยเลย buff ฟ้ามันเดินออกไหมวะ อ้าวโดนเกี่ยวจะเลื่อนแล้ว buff ฟ้ามันเดินออกอยู่ถือว่าเราทำภารกิจสำเร็จนะครับ ตอนนี้ลิกเตอร์กับฮายาเตะวิ่งมาด้วยความแค้นครับไปดึง buff มันแต่ว่าเรามีซาต้ามาช่วยครับเราดึงไปโอ้โหดึงไม่โดนเฉยเลย ซาต้าถึงส่งอีโมจิปวดหัวเลยครับโอ้โห หลังจากที่เราผ่านสมรภูมิรบเราก็กลับมาเรียนเพื่อมาช่วย carry ของเราไอ้กระต่ายน้อยฟันหล่อ2ซี่ รอดูครับจังหวะนี้จะดึงฮายาเตะให้ดูนี่ไงครับดึง 100% ครับดึงโดนคลิปครับ เฮ้ยถ้าคลิปไม่เดินมานะฮายาเตะโดนดึงแล้วอ๋อเลกเตอร์ไงเปรี้ยวเหรอเปรี้ยวเหรอน้ำไม่อาบเปรี้ยวเหรอครับเปรี้ยวเหรอโอ้จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายจะตาย กระทืบแรงสาบ ไปเรา warp กลับกันสลิม ไปเอาเลือดก่อน ตอนนี้เราก็ไป regen เลือด regen mana มาแล้วครับ ซาต้ากับฟาร์มเราลงมาช่วยครับเอายังไงไอ้นี่มันเปรี้ยวอีกแล้วเปรี้ยวอีกแล้วลิกเตอร์ยังไงมานี่เลยเปรี้ยวแล้วใช่ไหมนี่กระทืบแมลงสาบไปหนึ่งที <laughs> ทีหลังอย่าห้าวนะลิกเตอร์เอาทีมเราจะไปไหนต่อ ยังไงยังไงเอาฟาร์มบอกรวมกลุ่มเปิดมังกรแล้วเราต้องไปโซนมังกรให้ฟาร์มแล้วก่อนเนาะ ฮายาเตะยืนรอตีทิมหายโอ้ยโอ้ยปลาดากระจายซะอีก มันวอนเนี่ยมันวอนนี่กระทืบไปแมลงสาบไปหนึ่งที ไหนไหน ดึงมาโอ้โหไม่โดนอีกแล้วอะไรวะเนี่ยเกมมันต้องบั๊กแน่ๆเลยอย่างนี้โอ้ยโอ้ยโดนแล้วแอะเรียบร้อยตาย แล้วเธอที่มันก็เก่งแต่รู้มันแหละ มันสู้ผมไม่ได้หรอกถ้า1-1ตัวตัวอ่ะ มาเกิดละ ใครมันทำไว้เมื่อกี้เอาคืนให้หมดเลย อ้าวตายสลิมตายเรียบร้อย carry เอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้นี่มันห้าวโอ้ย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 เจ็บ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  อ้าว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  ไอ้นี่ เอ้ยเอาคีล่าดิเอาคีล่าดิเอาคีล่าดินี่ดึงโดนแล้วกระทืบแมงสาบไปหนึ่งทีบินบินโอ้มันกดแข็งว่ะ เอาให้ตายเอาให้ตายเฮ้ย รอดเหรอ เฮ้ยดูด flicker โอ้โหไม่โดนอะไรเลย ว้าวเกม bug เฮ้ยเกมต้อง bug แล้วเนี่ยอย่างเงี้ยตามจริงเมื่อกี้ต้องดูด2แล้วเนี่ย ไหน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 มาดึงใหม่ดิเอนโซเนี่ยต้องโดนแล้วจังหวะเนี่ย นี่มันอยู่ในการคำนวณกระทืบแมลงสาบไปหนึ่งทีอ้าวตายป่ะแต่ยังไม่ตายป่ะ เอาแพนด้ายังไงแพนด้าเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะโอ้นึกว่าจะแน่ที่แท้ก็กากเอามีคนหลงมีคนหลงกระทืบแมลงสาบไปหนึ่งทีโอ้ดึงคลิปอีกแล้ว โอ้โห เอาอีนี่อีกแล้วเอาอีกแล้วเอาแพนด้าเอานี่กระทืบแมลงสาบไปหนึ่งทีโดนหอกอย่างงี้ตายสิครับเรียบร้อยเอาดูอะไรวะ ช่วยด้วยคีราจะฆ่ากูกระทืบแมลงสาบหนึ่งทีมาดิมาดินึกว่าจะแน่โอ้ตายเรียบร้อยแอะ ซาต้าถึงกับปวดหัวเลยทีเดียว <laughs> มาตอนนี้ก็ได้เกิดแล้วไปช่วยสลิมก่อนเดี๋ยวมันโดนเลกเตอร์งัดตูด ช่วยสลิมเลนบนก่อนตอนนี้ เดินเร็วๆหน่อยดิโหรองเท้าก็ยังไม่ได้เลยเดินช้าชิบหายเลย เหมือนเต่าเป็นตะคริวอ่ะ เอาตีไป ไอ้นี่อีกแล้วปลาดาวใจใส่อีกแล้ว โอ้โห ดึงมาโอ้โหติดนกโอ้ยนกเวียน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยให้ยาติตีคลิปอยู่วะเดินปวดมันก่อนเดินปวดมันก่อน เฮ้ยว่าไงยาเตะนี่ลากคลิปออกมาไม่ต้องให้มันไม่ต้องให้มัน เอายังไงยังไงเพื่อนยังไง
What?
ดึงมาโอ้โหไม่โดนอีกแล้ว อะไรวะ ไหนมาใหม่ดิรออีก 5-6 วิเนี่ยมาใหม่ดิ เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเนี่ยเปรี้ยวอีกแล้วนะมึงเปรี้ยวตั้งแต่ต้นเกมแล้ว มานี่ดิมานี่ดิดึงโอ้โหไม่โดนอีกแล้ว เฮ้ย carry เราตายแล้วไม่ได้ดู carry เลยโดนหนึ่งเอ้ยโดนจับนี่ล้างไปดินี่เดี๋ยวดูดเลยดิมาดินี่ดูดเลยนี่ดึงอีกนี่ ตายฆ่ามันให้หมดเพื่อนนี่นั่นแหละนั่นแหละ อย่าให้เราตายเสียเปล่า เอามันให้หมดนั่นแหละสวย ทุกอย่างมันอยู่ในการคำนวณเห็นไหม ทีมมันตายหมดตี้เลยอ่ะ ตีป้อมไปตีป้อมไปกระต่ายฟันหลอตีป้อมไปนั่นแหละตีไปตีไป มาเกิดแล้วเกิดแล้ว วิ่งไปวิ่งไป ไปไหนดีวะ
What?
ไปล่างละกัน ไหนไปดูมังกรหน่อยสิ กู้ธนาคาร <laughs> วันเดอร์บอกอยากได้บ้านกูธนาคารถูกต้องครับถูกต้องเฮ้ยว่าไงแพนด้าดึงโอ้โหไม่โดนอีกแล้ว มันต้องบั๊กแล้วเหรอเกมนี้ ต้องลบโหลดใหม่แล้วเกมอ่ะ ยืนขู่แพนด้าเลยออกมาดิ ออกมา นี่กระทืบแมลงสาบโชว์ เอามันออกมาจริงว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน มาคลิปเข้าแล้วนะเว้ยไม่ถอยตายนะเว้ยกระทืบแมลงสาบโชว์ไปหนึ่งทีดึงว่าวอีกแล้วโอ้โหอะไรวะตีป้อมก็ได้วะไม่สนใจตีป้อม ไม่ต้องตกใจนะครับที่ดึงไม่โดนนะครับคือเกมมันบั๊กอะครับ ไหนเดินเช็คป่าหน่อยสิ มีใครอยู่ไหมเอ่ยฮัลโหล มีใครอยู่ไหม คีล่าอยู่กลางเหรอ ตีป้อมมันสลิมตีป้อมมัน เอาคลิปตายมาแล้วไปกลางอะไรวะ เดินไปเดินมานี่แหละหาคนดึงก่อน หาคนดึงหาคนดึง เดินวน3รอบแล้วเนี่ย ดึงมาโอ้โหดึงโดนกระทืบแมลงสาบไปหนึ่งทีเอาคีล่าโดนหอกว่ายังไงยังไงลิกเตอร์นี่กระทืบแมลงสาบทีนี้ดูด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 สองดูดสองกระทืบแมลงสาบไปอีกหนึ่งทีครับกดล้างกดล้างให้เพื่อนกดล้างให้เพื่อนเอาดึงมาโดนแพนด้าครับขัดแพนด้าได้กระทืบแมลงสาบไปเอาโดนจับว่ะ โอ้ยมันกว้างกูบินมันเพื่อนสวย มาดิ คีล่าคีล่าคีล่า ยังไงอ้าวฮายาเตะ ดึงมาโอ้โหอยู่ในการคำนวณนะครับรู้ว่ามันต้องเดินมาข้างหน้า ดึงดักรอเลยอ่ะเกมสงสัยจะหายบั๊กแล้วเกมเนี้ย สงสัยจะหายบั๊กแล้ว เอาสลิมซอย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 รถซอยซอยไป ไปตีป้อมเอาให้แตกนะเว้ย เอาให้แตกเอาให้แตก เอาหนีกูหมดเลยตีเองก็ได้วะมา นี่ว้ากลับบ้าน เฮ้ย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 อย่าเห็นนะเว้ย เฮ้ยอย่านะเว้ยอย่าเข้าป่านะเว้ยเฮ้ย โอ้โหพอดีห้อยหลวงปู่เข็มอะครับไม่ตายอะครับ ใช้วิชาล่องหนมองเห็นหรอก ไปกลางดีกว่าวะเหมือนกลางจะมีประเด็น ดึงมาดึงสุ่มดึงสุ่มไม่ได้ดึงว่าวดึงสุ่ม กระทืบแมลงสาบไปหนึ่งที มาดิลิกเตอร์ยังไงออกมา มาดิมาดิ เดี๋ยวดึงสุ่มเช็คป่าก่อนเช็คป่า ดึงมาโอ้โหไม่มีใครอยู่ มาเคลียร์คลิปเคลียร์คลิปเพื่อน สวย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวันเดอร์โดนวันเดอร์โดนลงไปช่วยลงไปช่วยเร็ว วันเดอร์โดนแล้ว เอามันเอามันเอามัน โอ้โหแตกวันเดอร์ฆ่าเพื่อนกูแล้วฆ่าเพื่อนแล้วกระทืบแมงสาบไปหนึ่งที มานี่แพนด้าไอลินปิงตายซะเถิดโอ้โหมันตายก่อนไม่งั้นโดนดึงแล้ว ตีมังกรตีมังกร กระต่าย หาแทงให้ ตีไปตีไปยืนไกลๆดิเสียเลือดเนี่ย นี่กระทืบแมลงสาบกระทืบแมลงสาบรัวๆกระทืบแมลงสาบ นี่กระทืบอีกตายเลยจิ้งเหลนยักษ์ เอาสลิมตีป้อมมันสลิม ยิงยิงยิงไม่ต้องกลัวยืนค้ำไม่อยู่ไม่ต้องกลัวกระทืบแมลงสาบ เอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยโดนเกาะกดล้างนี่ครับรออะไรหนีหนีเลยถอยเลยถอยเลยเพื่อนถอยเลยกระทืบแมลงสาบถอยเลยถอยเลย ถอยเลยถอยเลยไม่ตายหรอก พวกมันตีเหมือนมดกัดหนอนจิกอะ คันคัน คันคันเหมือนสังคังอะครับ ดึงโอ้โห ใช่ดึงเช็คพุ่มเมื่อกี้เอากระทืบแมลงสาบไปหนึ่งทีตายเรียบร้อย มาดีมาดีเดินคุมเชิงอยู่ตรงนี้แหละไม่กล้าเข้าหรอกเฮ้ยมันเดือเอาของละ ติดฮอนแล้วเนี่ย มันเดือเอาดาร์กกับดาร์กไม่ใช่ของกระทืบแมลงสาบไปหนึ่งทีครับมาตีไปตีไป ตีไปจ้าย่า ได้แล้ว ไหนไหนเช็คพุ่มหน่อยสิ เผื่อมีอะไรอยู่ในนั้นเฮ้ยไม่มีแล้วไปเฮ้ยเฮ้ยมาแต่ไหนกระทืบไปหนึ่งทีเอ้ยมันยกกูช่วยด้วยเพื่อน ดูดแม่งเลยเข้ามาดิเข้ามาดิโหนึกว่าจะแน่ที่แท้ก็กากวิ่งหนีหากจุกตูด ยังไงยังไงกระทืบไปอีกหนึ่งที เอาจะขึ้นบ้านแล้วจังหวะนี้เอนโซเอนโซไหนเอนโซเมื่อกี้ห้าว มานี่ดึงกระทืบแมลงสาบมันทีกดล้างไปเลยมาดูดมาดิเมื่อกี้จับพี่เราเอาแพนด้ายังไงดึงมาดินี่นึกว่าจะเจ๋ง นักรบมังกรเหรอนักรบมังกรเหรอว่าแต่หลินปิงอ่ะเอาแล้วเวเลสเข้าสุดจังวะตีบ้านมันตีบ้านมัน จบเลยจบเลย จบเลยเพื่อน มาแทงให้เอาเพื่อนหนีหมดแล้ววะ มีแทงให้ก็ได้วะเอาล่างอะไรมา มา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  เฮ้ยคลิปไม่ดันอ่ะเอ้ยนี่ไงคลิปเอ้ยมองไม่เห็นตัวน้อยเกิน ดึงมาโอ้โหไม่โดน ไม่ได้กะโดนนะครับคือแบบดึงขู่เฉยๆเอาไอ้นี่มันเปรี้ยวแต่ต้นเกมแล้วดูดมาเลยดูดดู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 กระทืบไปดึงมาโอ้โหคลิปช่วยชีวิตไว้เฉยๆเอนโซยังไงเอนโซมาดิเข้ามาตายอ่ะเหมือนเข้ามาตายอ่ะเอากระทืบไปอีกทีเรียบร้อยไม่รอดหรอกตายมาดิหมดตี้ครับอย่างนี้หมดตี้เรียบร้อย โอ้โห ง่ายเกิน ปังวางไฟระเบิด วิสตอรี่ คะแนนอันดับ4อย่างน้อยก็ไม่ได้ที่โหลแล้ววะ เล่นตำแหน่งผู้ทรงเกียรติ support เวเลสได้ MVP ว่ะ ไปโอ้โหได้เหรียญทองด้วยแน่นอนอยู่แล้ว assist 18 carry ไม่ได้เหรียญทองตัวเดียวนอกนั้นได้หมด รับ damage ไป 40.7% นะครับ เอาละครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย